นี่เป็นไปได้ใจพระบิดา กำลังสร้างปัญหา เสียหาย อาวุธใครมีอายืมทีได้ไหม อาอยากฆ่าเมียใหม่พอยมอง อันนี้พอลงทางเดินอเหมือนทางใหม่ อันนี้พอลงนะอะไร ขอรับ หรือว่าพ่ออะไรหงอลงเต่าหับ ถูกกระดองเต่างับจนงองอดอกไม้ในป่านี่พ่อกลับเอามาปลูกหวังเพียงเพื่อสุข สดใส นี่ดอกไม้ในวังนี่พ่อกับตังทิ้งไว้ น่าคงจะหอมอาถูกใจคนจ้อง ไม่ใช่ดอกจันดอกจอกนี่ไม่ใช่ดอกรำเจียกนี่ดอกกัญชาที่เขาเรียกกะรี นี่ดอกอะไร อะดอกไหนแล้วนี่ ถ้าน่าใช่ละถามพี่ละถามน้อง พ่อผมปลูกดอกอะไรผมก็ทายไม่ถูก หรือพ่อผม น่าจะปลูกดอกทอง อยากจะเห็นหน้าเธอเลย อีนางเฉลยจะสวยแค่ไหน
ถือดียังไงฮะ มาด่ากันแบบนี้ถือดีได้ยังไง
อ๋อ อยากได้ไงเราดอกทองอะ ถ้าอยากได้ ก็รับไปเซ่
เป็นใครมาจากไหนรู้หรือเปล่าว่าที่นี่ที่ไหน มาพูดจาแบบนี้ระวังเถอะหัวจะหลุดออกจากบ่าไม่รู้ตัว
ทำไม หัวจะหลุด ถ้าเจ้าอยากจะรู้ ว่าเรานี่เป็นใคร เราเอง นามพระราชโอรสมแรทรายเป็นลูกของเสด็จพ่อมังสุระตองยี
ราชโอรสมาแลทราย
ใช่
โอ้โห
แน่
ลูกมันหล่อกว่าพ่อมันอีกว่า
เห็นหน้าเราปุ๊บมีจิ้งจกทักเลยจุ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 
อ้าว มาแลทรายเหรอ
ใช่
ไหว้แม่สิลูก
จะบ้าหรือไง
อ้าว
เธอใช่ไหม ที่เป็นเมียใหม่ของเสด็จพ่อเราเนี่ย
ก็ใช่อะสิฉันเองไม่ใช่วริษยา เป็นอักเอกมเหสีองค์ปัจจุบัน
พูดกันง่ายๆเอาแบบภาษาชาวบ้าน เมียน้อยพ่อฉันว่างั้น
ก็ไม่น้อยนะจะลองดูไหมล่ะไม่น้อยหรอก
ฮะ ไม่น้อยเลยแก
เนี่ยในฐานะที่ฉันเนี่ย เป็นเมียใหม่ของพ่อของเธอ จะให้โอกาสเธอ กล่าวคำขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
จะให้ฉันทำยังไง ฉันก็ไม่ขอโทษ
ไม่ขอโทษ
ไม่ขอโทษ
นี่ เป็นผู้ชายซะเปล่าฮะมาด่าผู้หญิงดอกทองดอกทองอย่างนี้ได้ยังไงฮะวาจาสามหาวเนี่ยฮะพูดแบบนี้ฮะคิดดู
ทำไม อ่ะ
คนเป็นผู้หญิงเนี่ยแล้วเป็นผู้ชายมาด่าผู้หญิงเนี่ยมันจะเสียหายขนาดไหนคะดูสิที่พระเอกธนชัยพรพ่อเพชรนะคะ
เดี๋ยว เออ เอา
คุณแม่ท่านไหนเรียกให้รางวัลคะ
โอ้โห กินต้มไก่ รู้สึกจะจามซะแล้วใครเอาหวัดมาปล่อย นี่ ไปกินอะไรมาเนี่ย
ทำไมอะกิน
พูดไปต่อยหอยเลย
กินต้มยำไก่ไทย อร่อยมากซดน้ำสมดหม้อไปเลย
อะไรนะ
คิดว่าแน่มากแล้วใช่ไหม มาด่ากันแบบนี้แน่มากแล้วใช่ไหมเป็นผู้ชายซะเปล่าอะคะปากนี่อย่างก็ตะไคร้เนี่ยดูสิแกพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะคะเป็นผู้ชายมาด่าผู้หญิงเนี่ยแบบเสียแถวบ้านฉันนะเขาเรียกว่าหน้าตัวเมียอะไรเงี้ยมาด่าเป็นผู้หญิงนะคะฉันเป็นผู้หญิงเนี่ย
ใช่ เออ เออ ปล่อยมา
ขอเวลาหายใจสองนาที
เดี๋ยว เดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็หยุดเองแล้วแม่
ตกลงว่าจะยอมถอนคำพูดหรือเปล่า
ไม่ถอน
ไม่ถอนใช่ไหม
ถ้าอยากได้เธอก็ไป
ไม่ถอนงั้นเราเจอดีกันแน่
ใช่ ว่ามา
ผู้ชมไม่เกี่ยง ส่งเสียงพร้อมกันส่งเสียงเชียร์มันมากมาย
ทำไม
ผู้ชมที่มาสงสารหนูนาบ้างไหม ยังขาดแรงใจคนจ้อง ด่ากูดอกทองจะลองสักที กูก็มีดีรายดอกกรู
ทำไม อะไร
กรู
อะไรอะ
จะกรูมันขัน
ไม่ใช่นกเขา
มันขันมั่งไหมเนี่ย
มันไม่ขันแล้วมันนอน แหม
ด่ากูดอกทอง
ดูถูก
จะลองสักทีกูก็มีดีลายดอก เก็บไว้ข้างใน ไม่ออกข้างนอก
ทำไม
ถ้ามึงเห็นแล้วมึงจะน็อกไอ้น้องหากมึงไม่สยบเดี๋ยวแม่ตบด้วยเต่า
โอ้โห
ไอ้พวกหมาเห่า ใบตอง
โอ้โห นัชมน ด่าแรงนะเนี่ย โอ้โห แม่ ถ้าใครอยากจะให้ธนชัย ด่าดาวยั่วนัชมนขอเสียงปรบมือหน่อยแล
อย่าตบ้แม่อย่าตบ
ว โอ้โหเยอะด้วยเยอะด้วยเดี๋ยว เฮ้ยตอแหลมีแต่เล็บอนับหนึ่งถึงแปดอาสามประ
ชอบ
ชอบ
ตอแหลนี่ชอบจัดเลยงานถนัดเลยฮะ
ถ้าเจอธนชัยอะไรจะหายแวบอะไรจะบ่นเลยว่าแสบอาคูณสอง นี่จะควักเต่าแล้วก็เอามาตบธนชัยแล้วจะไม่หลบอลีกลี
เต่ากูใหญ่ไม่ต้องกลัว
นี่เต่านอกเต่าในเต่าไหนกันละนี่จับได้แล้วกูจะขึ้น
เฮ้ย
มึงไงของ อีเต่าเหลือเด่นมึงไม่เหลือแดกจับได้แล้วกูจะแหกกระดอง
ตายแล้ว ปากดีมากเลยใช่ไหม
ใช่
เจ้าพี่
เต่าเหม็นเน่าซะด้วย
เจ้าพี่ช่วยบอกฉันด้วยไหมคะเจ้าพี่ เจ้าพี่
ดูสิ ลองสู้จะไม่ได้เรียกตัวช่วยเลยไหมล่ะ
เจ้าพี่ เสด็จพี่
จ๋า